เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์คุณตะวันดูนะครับ สวัสดีครับคุณตะวันครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมชาวนาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อยากมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งเพิ่งได้มาวันนี้
อ๋อเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ที่มาเยี่ยม
ก็ ตอนวันนี้วันนี้ได้พูดคุยเอ่อนิดหน่อย ก็เมื่อกี้จากที่ทราบมาว่าข้อเรียกร้องก็รู้สึกว่าบรรลุแล้วรู้ล่วงได้ได้รับข้อเรียกร้องเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกยินดีกับเขามากที่คือแบบจริงๆเขามาตั้งนานแล้วรัฐ รัฐไม่ควรปล่อยให้เขามาตั้งแต่ตอนเอ่อไม่ควรปล่อยให้เขาออกมาเรียกร้องด้วยซ้ำรัฐควรที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้น
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบการที่เขามาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีใครแบบตอนแรกไม่มีใครแบบเห็นหัวเขาเลยหมายถึงรัฐอะค่ะรัฐบาลไม่มีใครลงมาฟังลงมาอะไรกับเขาเลย กลายเป็นว่าแบบประชาชนกันเองที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยกันประชาสัมพันธ์ แต่ว่าท้ายที่สุดก็กว่าเรื่องจะเข้าคอรมอแล้วก็รับข้อเรียกร้องก็ เอานานพอตัวเหมือนกัน แต่ว่าก็ยินดีกับชาวบ้านด้วยค่ะ
อืม ช่วยเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นหน่อยครับวันที่มีขบวนเสด็จแล้วคุณตะวันนะครับพูดถึง อ่ากลุ่มม็อบชาวนา
อ่าใช่คือวันนั้นน่ะค่ะ มีการคุกคามเราจากตั้งแต่ที่บ้านเลยแล้วอ่าวันนั้นมีมีคนส่งมาให้ว่า เอ่อม็อบชาวนาเนี่ยเปิดรับบริจาคอยู่แล้วก็เขาเนี่ยโดนย้ายที่มาไปที่อื่นเพราะว่าจะมีขบวนเสด็จผ่านตรงนั้นตอนตอนนั้นยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าวันนั้นเลยจะมีขบวนเสด็จแต่พอเราโดนคุกคามแล้วไปพื้นที่บริเวณนั้นถึงถึงเพิ่งทราบทีหลังแล้วตอนนั้นเราก็แค่รู้สึกว่าแบบ โกรธที่ว่าทำไมเขาออกมาเรียกร้องทำไมคุณไม่มาฟังปัญหาของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่เดินลงไปคนเดียวเลยแล้วก็เปิดไลฟ์ กลายเป็นว่าตำรวจแบบเยอะมากๆประมาณ ห้าสิบคนได้เลยมั้งเข้ามารุมแล้ว สุดท้ายแล้วเขา เขาไม่ฟังเราเลยด้วยซ้ำสิ่งที่เราพูดเขาเขาใช้วิธีที่แบบอุ้มเราแทนอะเราเราพูดออกไปว่า
อืม
ม็อบแทนที่คุณจะมาฟังปัญหาเขาแต่คุณกลับไล่เขาออกเพียงเพราะมีคนคนเดียวจะเสด็จคือทำไมทำไมคุณไม่ลองฟังปัญหาเขาล่ะวิธีที่ดีที่ถูกต้องคือการที่ฟังปัญหาเขาและแก้ไขปัญหาไม่ใช่ว่าไปไล่เขาออกแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่ปัญหาของเขาจะถูกแก้คุณต้องเห็นหัวเขาบ้างคุณต้องลงมารับฟังปัญหาเขาบ้างไม่ใช่รับรับใช้ใครก็ไม่รู้เพียงคนเดียวหรือกลุ่มเดียวเพราะฉะนั้นคนที่คุณควรจะรับใช้จริงๆก็คือประชาชนแต่ว่าหวังว่าวันนั้นจะทำให้ตำรวจคิดได้บ้าง เพราะว่าก็ไม่มั่นใจว่าตำรวจเขาจะคิดได้ไหมแต่ก็ขอให้เขาคิดได้บ้างว่าเอ่อปัญหามันอยู่ตรงนี้ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้อย่าไปรับใช้ใครคนใดคนหนึ่งเลยค่ะ
อืมครับผมครับก็วันนี้มาเยี่ยมชาวบ้านนะฮะแล้วก็มาให้กำลังใจครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณตะวัน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ